สวัสดีจ้า มิสนีแซ่บเว่อร์นะคะ วันนี้จะมีเมนูปลานึ่ง ฟักทองนึ่ง แครอทนึ่งจ้ะ วันนี้หลานกะเทยไม่มา ของหวานก็คือมะละกอสุกจ้ะ นี่สิ่งที่ขาดไม่ได้ เอาเรามากินด้วยกันนะคะ วันนี้กินแซ่บหลายๆ มีน้ำปูด้วยค่ะ วันนี้มีขมิ้นขาว ไม่รู้มีใครรู้จักบ่ ขมิ้นขาวนี่ กินแล้วบำรุงเลือด บำรุงลม นี่ค่ะ อ่ะ วาง วาง มากินข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้ลูกสาวกับหลานสาวมาเยี่ยม แต่เขาไม่เข้ากล้อง <laughs> เขาไม่เข้ากล้อง เขาบอกว่าให้ยายนีกินไปเถอะ เขานั่งอยู่ข้างๆ เขาคอยขำอยู่เนี่ย <laughs> มะเขือเมื่อวานนี้ มะเขือเมื่อวานนี้ กินได้จ้ะ กินได้ กินได้ จ้า มากินกันเลยจ้า อ้าว กินจ้า กิน ว่ามันคือสิเอี้ยมถึงบ่วะ นี่เลยจ้า ว้าย เอานี่เถิบมาให้แม่หน่อยน้องฝ้าย นี่นะจ๊ะ น้ำปูจ้ะ ขมิ้นขาว ผักก็มีจ้ะ ผักหลายหลายว่ะ มาเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย นี่กระติบข้าวเหนียว เดี๋ยวนะ บ้านน้องกินก่อน แขนมือเนี่ย ของแท้ มากินด้วยกัน
ปลาสดมาก
หนึ่งปลานิลตัวบักใหญ่ นี่ค่ะ นี่หัวแครอทแล้วค่ะ ใส่ปลานึ่งแซ่บคัก นี่บักอื้อนึ่ง ไปบ่ทันได้กินจะฟ้าวเป็นหยังเด้อค่ะนะ แซ่บหลาย นึ่ง ใส่ปลานึ่งแซ่บคัก ไปบ่ทันกินจะฟ้าวเป็นหยังเด้อ ว่าสิกินเสือฮ้องไห้มื้อนี้ไปบ่ทัน มันหมดก่อน ต้องสั่งล่วงหน้าว่าซั่น เลยบ่ได้กิน อร่อยจ้า กินแล้วไหลเลือดไหลลมดี เดี๋ยวตบยังมือได้นะ กินน่ะนะ กินแล้วไหลเลือดไหลลมดีคัก ว่าสิไปซื้อกล้องก็บ่ได้ไปซื้อจักเทื่อ บ่แม่นซื้อไมค์ หลานยายบอกว่ายายกินเสียงดังอยู่ ไม่ต้องซื้อก็ได้หรอกว่าซั่น มันก็ต้องซื้อแม่นบ่คะ เดี๋ยวมื้อใดกัน ว่าราคาเท่าใดบุ บ่ได้ไปถาม เดี๋ยวสิให้ลูกสาวไปถามเบิ่งก่อน บักเขือเมื่อวานนี่จ้ะ นะคะ อ้อ กินกะเว้านำได้แม่ ซอยเว้านำได้แม่เนาะ
เขาเรียกน้ำอะไร
น้ำปู
อร่อย
น้ำปู น้ำปูข้าวเหนียว อร่อย
มันปูนั่นแหละ เขาเอาไปตำแล้วไปนึ่ง
เข้มข้นนะ
มา
ต้องกินกับข้าวเหนียว
คล้าย
อย่างบักอึแซ่บแซ่บพี่น้อง
คล้ายๆ น้ำจิ้มมะม่วงเขามากเลย คล้ายๆ
อร่อย
แต่ปลาสด
ก้างเด้อ ระวังก้างเด้อ
มีอะไรบ้าง
กินกับปลา ต้องสั่งออนไลน์แล้วเนี่ย
เนาะ
มาจากเชียงใหม่
หากินยาก มันใช่อันเดียวกับน้ำปูกระปุกดำๆ
น้ำปู
อืมอย่างเงี้ย
ข้าวเหนียวด้วย
เดี๋ยวมื้อใดสิไปหานั่งกินตามทุ่งนาจักมื้ออยู่ดอก แต่ว่าทุ่งนาทั้งพี่มันบ่มีเถียงนาคือจั่งบ้านหนองแหวชัยภูมิไปจ้ะ บ้านยายน่ะอยู่บ้านหนองแหวอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ นาไผก็มีเถียงนาหมด สุดผู้เจ้าแต่ว่าทั้งพี่บ่มีเถียงนาแหม ก็แปลกคือกันน่ะเขาเฮ็ดนาจั่งใดวะ บ่มีเถียงนาเด้
เอาเนี่ยจิ้ม
อันนี้ก็แซ่บจ้ะ
อย่างเงี้ย แล้วก็เอาปลาเอาผัก
หัวแครอทนี่แซ่บคักเด้อ
อืม
เนี่ย กินแล้วมันก็คล้ายบักฮุ่งเฮิมมัดต้มนะคะเนี่ยคล้ายๆกันเลย
อืม
มันคล้ายๆบักฮุ่งเฮิมบักฮุ่งสุกนะคล้ายๆกันแซ่บอีหลี อ่ะ
รสชาติเหมือนมะละกอ
อืม
มะละกอสุก
กลับไหมกลับหัวไหม
ยัง
นะ
เอาไม่หมด พุงมันนะแม่ไม่กินนะ
กินเดี๋ยวเอาไว้นั่นแหละ
หนูป้าก็กลับหัวก่อน
แซ่บครับวะ
จับดูพริกมันหลุดหมดแล้วเนี่ย จับได้เหรอ
อ๋อเอาก้างออกเอาก้างออกไม่ต้องจับ
เอาก้างออกก็ได้เอาก้างออก
มันนิ่มจน
ใช้เวลานึ่งนานพอสมควรค่ะปลามันตัวใหญ่ เดี๋ยวนึ่งประเดี๋ยวประดาวเดี๋ยวบ่สุกก็สิไม่กินอ่ะสิมาเสียอารมณ์อ่ะนะคะบ่เป็นหยังดอกต้องนึ่งโดนๆ
เอาความละ อืม
พับตรงที่เลยอ่ะ
อืม
กินอย่างนั้นแหละ กินเลยจ้ะกินเลย
เอาข้าวเหนียวจิ้มน้ำปูแล้วก็เอาปลาเข้าปาก ตามด้วยกะหล่ำปี
มื้อนี้ลูกสาว เขาทำงานอยู่บ้าน ทั้งต้องออนไลน์โรงงานเขา ติดโควิด
เฮ้ย โรงงานติดโควิดอะไรล่ะไม่ได้ติด
บ่บ่แม่นบ่ได้ติดโควิด เขาก็เลยให้เว้นระยะห่าง บ่ทันได้ติดว่าพูดขอโทษบ่ทันได้ บ่ได้ติด
เออ
ทำตกใจอะ
เออ เนาะ ปลา เนี่ยค่ะขมิ้นขาว นะคะ
อืม อืม
อยากกินหมกปลาลูกคอกพี่น้อง หากินยากเนาะซุมื้อนี่ หมกปลาลูกคอกนะ ก็หมกฮวกนะ น้องหมอรู้จักหมกฮวกไหม หมกฮวกเอาไปฝากป้านะ
ลูกอ๊อด
ปลาลูกอ๊อดนะ กินบ่หมดดอกผู้เดียวต้องเอิ้นเพิ่นมาซอยกิน กินมื้ออาหารตอนนี้กินมื้อเดียวนะคะ มื้อแลงกินบ่ไหว ไปกินคัก อิ่มคัก แซ่บคักเด้อ คันกินยามมื้อแลงนี่ ตะเว็นกำลังสิลับฟ้านี่ มีเบียร์เย็นๆ คือสิคักเนาะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ยายงดก่อน งดเบียร์ก่อน เหล้าเบียร์งดไว้จักคราวกัน แต่ว่าคันคิดอยากอยู่
ปลาก็มัน
น้องฝ้าย ข้าว มือแม่ล้างแล้วนะ จกได้ไม่เป็นไร แม่ล้างสะอาดแล้ว
หมึกติด ติด เหนียวหมึกติด
เออ นี่ค่ะ
กินนั่นน่ะ เนี่ย
กินมันต้องเยอะ
แซ่บคักพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก จะได้เนื้อมันอยู่เนี่ย แซ่บเด้อน่ะ บักเนี่ย บักเนี่ย ได้กินต้องระวังนะ ก้างหลาย แซ่บคักว่ะ น้องฝ้ายกินเยอะๆ มื้อนี้เอิ้นคุณนายเพิ่นมากินนำเนี่ย แต่ว่าเพิ่นยังบ่เข้ากล้อง เพิ่นว่าเพิ่นอยากอายพะนะ เดี๋ยวมื้อใดไปหากินนำร้านอาหารใหญ่ๆ เดี๋ยวเพิ่นสิเข้ากล้องนำอยู่ว่าซั่น ตอนนี้เพิ่นบ่ได้แต่งตัวมาเท่าใดว่าซั่นว่า เพิ่นเลยบ่เข้า
อืม
ค่ะ
ใช่
กินหลายๆ โอ้ย ลืมเอายอดสะเดามากิน เดี๋ยว มื้ออื่น มื้ออื่น ได้กินกันพี่น้อง ขมิ้นขาว ทั้งบ้านเฮาก็สิบ่มีดอก มีแต่ทางคนไทยนะคะ
มันเหมือนขิงไหม เผ็ดเหมือนขิงเหรอ
คล้ายๆ
ไม่ได้นะเนี่ย อร่อย
ใกล้สิอิ่มแล้วพี่น้อง ใกล้สิอิ่มแล้ว สิเจ้าสองสามคำมันบ่ไหวดอก
ไม่เหมือนขิงหรอก รสมันไม่แรงขนาดนั้น
พ่อหนูชอบกินมาก
เหรอ ขมิ้นขาวเหรอ
กินกับน้ำพริกกะปิ
อร่อย
เขาชอบซื้อมากิน
แล้วปอกนี้ปะ
มันปอกนี้ตั้งแต่ร้านแล้ว แต่เราเอามาหั่นเฉียงๆ หั่นแบบแล่ๆ อ๋อ เขาเรียกขมิ้นขาว แพงด้วยนะ เคยซื้ออยู่
ดีกว่านั่งอยู่ซื่อๆ พี่น้อง อันใดว่าดีก็เฮ็ดโลด เฮ็ดแล้วบ่ผิดกฎหมายเฮ็ดโลด แต่กี้ยายก็บ่กล้าสิมานั่งกินให้คนเห็นดอก <laughs> เพราะว่าเฮาโตใหญ่เนาะ เฮ็ดกินมันก็สิคือสิมุมมามอะนะ เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ โอ๊ย มันบ่ได้ผิดพลาดอีหยังเลย เอาโลดเด้อว่า บ่ได้หวังหยังดอก หวังสนุกสนานซื่อๆ อยากให้ลูกมากินข้าวนำ เท่านี้ล่ะเด้อ บัดนี้อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เอาอย่างนี้คำบ่วะ เดี๋ยว นี่คำกัน แครอทจ้ะ อันนี้บักหุ่งสุกเด้อ อันนี้บักหุ่งสุก ฮอลแลนด์ ตบด้วยของหวาน แซ่บค่ะ
จานหนึ่ง
แซ่บเวอร์ คลิปนี้เท่านี้เด้อจ้ะ นิลพัฒน์แซ่บเวอร์เท่านี้เด้อ สาธุ สวัสดีจ้า